แม่ทัพภาคที่ 2 ติดตามสถานการณ์โควิด -19 และภารกิจในการเฝ้าตรวจบริเวณชายแดนค่ะ พลโทธเนศวงศ์ชอุ่มแม่ทัพภาคที่ 2 พร้อมด้วยพลตรีบุญสินพาดกลางผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีติดตามการปฏิบัติงานของหน่วยงานความมั่นคงของจังหวัดที่อยู่ติดเขตชายแดนเพื่อรับทราบปัญหาสถานการณ์ทั่วไปในพื้นที่ชายแดนและเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานรวมถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 แม่ทัพภาคที่ 2 มอบแนวทางการปฏิบัติงานทั้งในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการกระทำความผิดกฎหมายตามแนวชายแดนปัญหาการลักลอบนำเข้ายาเสพติดรวมทั้งปัญหาแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นอกจากนั้นยังได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบูรณาการทำงานร่วมกันอย่างเข้มข้นมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะการแก้ไขปัญหายาเสพติดหลังพบว่ากลุ่มผู้ผลิตผู้ค้าได้มีการเปลี่ยนเส้นทางการลำเลียงยาเสพติดจากชายแดนภาคเหนือมาเป็นเส้นทางตามแนวชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือแทน ซึ่งจังหวัดหนองคายมีชายแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้านรวมระยะทางกว่า 200 กิโลเมตรมีช่องทางธรรมชาติหลายแห่งที่สามารถลักลอบหลบหนีเข้ามาโดยง่าย ในการปฏิบัติงานขอให้คำนึงถึงความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเป็นอันดับแรกโดยเฉพาะการปฏิบัติงานในยามค่ำคืนซึ่งมีความเสี่ยงสูง